อย่าพูด
ชอบความรุนแรง
เดี๋ยวจะ ตบซะดีไหม
รักเท่าฟ้า
ฟ้าคือใคร ถ้าพี่เป็นคนอื่นแล้วพี่ไม่ต้องมารักหนูละ
ไม่รัก
ไม่ต้องมาให้ ไม่ต้องมาให้ความหวังหนู
คืออะไรเนี่ยคืออะไร แล้วระหว่างเราผ่านมาสองนาทีสามนาทีนี่คืออะไร
มึงทำอะไรกันวะ
เอาเลิกก็เลิก กูทนไม่ไหวหรอกแม่งไบโพล่าเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าเราก็รักกันได้
ถ้าถามว่าชีวิตหนูเนี่ยชีวิตหนูเนี่ยจะถามชีวิตหนูเนี่ย แบบจะพูดยังไงอ่ะจะ ไอ้นี่แล้วมันก็ไอ้นี่นะหนูก็รักพี่แล้วลูกก็รักรักเลยอ่ะ
ถ้าไม่หยุดกูเอาน้ำสาดนะ
ไปห่างๆไปไปเดี๋ยวสับคอซะ แรกอะนะ เอาพี่
อุ้ย เปผู้ชายด้วย
สายเปย์ นี่ใจปั้มกับสายเปย์
ใจปั้มใจปั้มมากเลยเปผู้ชาย
เออช่วงนี้
ไม่ใช่อะไรถ้ารักก็คือถ้ารักก็คือ มึงเอาไปกูทำไม มึงก็ยังไม่ทันเท่าไหร่เลย กูรักมึงกูเชื่อใจมึงทุกอย่างเลย
เต๋า
ผู้ชายก็
เอาไปทำเพื่อ
หยาบหนึ่งมึงเป็นเหี้ย
เวลากูเยี่ยวพ้นขาตัวเองไหม
อืม
กูมีคำตอบให้
อะไรอ่ะ คุณสอนรามแล้วกัน
ไหน อุ้ยคนเนี้ย นี่นี่นี่ดู
อ่ากูยอมวันนี้กูยอม
ดูสิน่ะ
กูยอม
นี่ถามจริงๆเถอะ
ว่า
อืมสภาพมึงมึงเวลามึงเยี่ยวพ่นขาตัวเองไหม
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอบมาสิ
เออ
เวลากูเยี่ยวพ้นขาตัวเองไหม
อืม
อยากได้คำตอบเนี่ยเออ
กูมีคำตอบให้
อะไรอ่ะ
นี่มึงไปเยี่ยวตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เหมือนคนนอนน้ำลายไหลอะเนาะ
อืม
กูฟ้องป้าแก้วแน่ หยาบคายกับกู
ถ้างั้นยกให้พี่แฉะเลยปะ
เออมาอยู่กับพี่ปะ
ไปไปอยู่กับพี่แฉะครับ
เออพี่ก็ไม่ปฏิเสธเลย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากคายกับน้องเดี๋ยวพี่คอยจดชื่อให้
ไปอยู่กับเขานู่น
เอ้ยหนูพูดจริง
ไม่ต้องห่วง
พูดจริงหนูว่าพูดจริง
ไอ้พูดจริงค่ะ
พูดจริงหนูว่าพูดจริงว่าพี่หนูเป็นคนนี้
ค่ะ
หนูเป็นคนที่ข้างรักมากจริงชีวิตหนูอะ
เออ
เนี่ยหนูบอกนะ
นี่ข้างรักหรือคุ้มข้างเนี่ย
อย่าพูด
ชอบความรุนแรง ชอบ
นี่พี่หนูจะบอกให้นะชีวิตหนูเนี่ยเนี่ยความรักหนูเนี่ยนับครั้งได้เลย
อะไร
ตัวหนูจะหาคนที่รักจริงพี่นะเดี๋ยวพี่รักหนูนะพี่ก็ประกาศให้คนเขารู้เลยว่าเออรักน้องนะรักรักเนี่ยรักช่วงรักช่วงฟ้าดินสลายรักเท่า รักเท่าจักรวาลโลกนี้รักชั่วกาลนานเธอเนี่ยนะก็พูดไป
แล้วก็กรวดน้ำรับพรเลยใช่ไหม กาลนานเทิน
แกจะ ตอบซะดีไหม พูดให้มันเต็มใจพูดได้ไหมดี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 
รักเท่าฟ้า
ฟ้าคือใคร
ไม่รัก
ถ้าพี่เป็นคนอื่นแล้วพี่ไม่ต้องมารักหนูละ
ไม่รัก
ไม่ต้องมาให้ ไม่ต้องมาให้ความหวังหนู
คืออะไรเนี่ยคืออะไร แล้วระหว่างเราผ่านมาสองนาทีสามนาทีนี่คืออะไร
มึงทำอะไรกันวะ
เลิก
เอาเลิกก็เลิก กูทนไม่ไหวหรอกแม่งไบโพล่าเปล่าก็ไม่รู้
พี่แต่ว่าดีนะ ความรักของเราเนี่ยจะไปได้ลื่นหรือเปล่าแล้วก็ยังไม่รู้ชีวิตเลยนะแต่ว่า
เออแต่ว่าเราก็รักกันได้
ถ้าถามว่าชีวิตหนูเนี่ยชีวิตหนูเนี่ยถ้าถามชีวิตหนูเนี่ย แบบแบบจะพูดยังไงอะแบบ ไอ้นี่แล้วมันก็พี่รักหนูก็รักพี่แล้วลูกก็รักรักเลยอะ
ถ้าไม่หยุดกูเอาน้ำสาดนะ หาย ไงของมึงเนี่ย คุยกันดีๆ
ไปห่างๆไปไปเดี๋ยวสับคอซะ
มันจะฟันคอด้วย
พี่มานี่มา พี่มานี่มา คนเรารักกันแล้วก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันสิ
เออใจเย็นค่อยๆคุยกัน
ไม่ดีกันแล้ว
เออดีกันแล้ว
ไม่รู้ว่ามันไม่มีอะไรจะให้เขารักรักแรกๆอะนะ เอาพี่อะ
อุ้ย เปผู้ชายด้วย
สายเปย์ อืมนี่ใจปั้มกับสายเปย์
ใจปั้มใจปั้มมากเลยเปผู้ชาย
เออช่วง
ไม่ใช่อะไรถ้ารักก็คือถ้ารักก็คือ มึงเอาไปกูทำไม มึงก็ยังไม่ทันเท่าไหร่เลย กูรักมึงกูเชื่อใจมึงทุกอย่างเลย มึงไม่ต้องพูด
นี่เล่นเหมือนชีวิตจริงเลย
เต๋า
ผู้ชายก็
เอาไปทำเพื่อ
หยาบหนึ่งมึงเป็นเหี้ย
สดชื่น
เองได้
มึงมีจดชื่อเลย
จดตัวเอง จดตัวเองส่ง
ไปเลย
มึงทำหน้าใส่กูทำไม ฮะกูเกลียดหน้ามึงอีหน้าหมา
กูไปทำอะไรให้มันเนี่ย
ไปที่ชอบ ไปที่ชอบที่ชอบไป
ไม่ต้องคิดชอบที่ชอบแต่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ฉันดีใจที่ไม่ต้องแต่งงานกับเธอ
ไม่ต้องดีใจเราจะยังไงเธอก็ต้องเจอฉัน
ไม่เจอ
ก็เธอก็รักฉันเนาะ
ไอ้นนนนนน
ไม่เจอไม่เจอ
เธอรักฉันจริงๆ
นนนนน ถ้าเกิดว่า พ่อกับแม่จมน้ำมีห่วงยางอันเดียวอ่ะมึงจะเลือกช่วยใครวะ
โหกูคิดยากว่ะ
เออถามก่อนอันนี้จริงจังเลยมีห่วงยางอันเดียวนะพ่อกับแม่จมน้ำมึงจะเลือกช่วยใคร
กูตอบยากมึงเอาคนอื่นได้ไหม
เออเนี่ยพ่อกับแม่นี่แหละ
พ่อกับแม่เหรอ
เออต้องเลือกมึงต้องเลือก
เลือก
เลือกใคร
แม่ก่อนไป
อ้าวงั้นพ่องตายเด็
เลิกใหม่
เออ
คิดดี
งั้นเรียกพ่อ
อ้าว
ๆเออ
แม่งตาย
เอาแล้วถ้า และถ้า เออไม่เอาละ ช่างมัน
มึงนอนน้อย
นอนน้อยกูนอน
ทำไมนอนน้อย
นอนคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย เก็บไว้เล่นตลกดูมั้ง พรุ่งนี้เล่นต่อ
ไปไปไปนอนจ้ะไป
ไปไปไม่ต้องพูดเลยไปนอนอะไรก็ต้องขับรถจ้ะ
ไปนอนไป ไปนอนไป
เธอไม่ไม่จ้าเธอก็ต้องรักฉันเธอก็ต้องคนึงหาฉันและเธอไม่ต้องพูดหรอก
ไม่คะนึงหาหรอก
ไม่ไม่คนึงหาไม่ต้องไม่ต้องมาแหม
เพราะว่าฉันต้องการจะ
ไม่ต้องมานั่นตัวเองหรอกจ้ะไม่ต้องมาฝืนใจตัวเองหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเธอก็รักฉันเธอรักฉันจ้ะทั้งหมดทั้งมวลเลยก็คือรักฉัน
ตัดเธอออกจากชีวิตฉันอยู่แล้ว ฉันดีใจที่ฉันไม่ต้องแต่งงานกับ ผู้หญิงประหลาดประหลาดอย่างเธอ
รักฉันก็ไม่ประหลาดหรอกจ้ะชีวิตฉันน่ะ
เดี๋ยวอีดง
ฉันน่ะ
ฉันไม่เคยอะไร
อีดง
ไม่
หรอกเลยจริงๆแล้ว
มึงดูดหมาไงอีดง เวทพูดไม่หยุด โอ้โหเถียงกันทั้งคืน เอายังไงละมึงอะกระท่อมหมดฤทธิ์ไงเฮ้ย
คิดถึงเมีย
อะไรนะ
คิดถึงเมีย
เออ
เอาทำไมคิดถึงเมีย
มันออกจากบ้านอีกแล้วไม่อยู่บ้าน
เอา
เอา
ออกจากบ้าน
อืมไม่อยู่บ้าน
ไปไหนอ่ะ
มากับผมนี่แหละ
เนื้อคู
นึกว่าไป่กับยาม
กันแล้วคงไม่แค้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญรวมไว้ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน
ใครอ่ะ
ไปเหยียบก็เหยียบกระดูกลุงป๊อก
เขาเกียบ
เกียบเท้าเกียบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่มานี่
นะ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือดำดงพระเจ้าค่ะขอเดชะพระองค์ท่านกระหม่อมฉันพาดำดงไปอยู่ๆมีหมาหนึ่งฝูงมาลุมกัดลุมทึก
หนึ่งฝูง
กัดหน้ากัดตากัดหูกัดเนื้อหนังมังสากลายเป็นสาวสวยแบบนี้ผมฉันก็งงเหมือนกัน
นี่คือดำดง
ดำดงพระเจ้าค่ะ
สวยขนาดนี้เลยเหรอ
สวยขนาดนี้แหละ
โดนสุนัขรุมกัด
ใช่
หมาลุมกัดเป็นฝูง
เออ
สวยแบบนี้เลย
ใช่
ไอหมาฝูงไหนพากูไปโดนกัดมั่งสิ กูอยากจะหล่อเหมือนเดิม
เอาแบบนี้นะ
มันก็เลือกกัดคนกันนะ
ถ้าหากว่าเป็นดำดงจริงๆห้ามโกหกนะ
อืม ไม่โกหก
เราสอนสีขอคืนแล้วกัน
ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
เราจะแต่งงานกับดำดง
ก่อนฉันแต่งก่อน
ไม่ได้เราแต่งแล้ว
ไม่